สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีกุ้งพันแซลมอนนะครับผม
แซลมอนพันกุ้ง
เออ
<laughs> แซลมอนเนี่ยเอามาพันกุ้ง
<laughs> ใช่นะครับผม
ไม่ใช่กุ้งพันแซลมอน
นะครับวันนี้ผมก็นั่งพันประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆนะครับ
พันแค่นี้ครึ่งชั่วโมงเลยเหรออ๋อหั่นด้วย
โอ้ของมันละเอียดอ่อนคุณผู้ชมกว่าจะแกะกุ้งนะครับพาล้างกุ้งนะครับผมหั่นแซลมอนนะครับผมต้องมานั่งพันอีกนะครับผมทำน้ำจิ้มอีกนะครับผม
อ๋อ โหดูหล่อไปเลยอะ
หาผักมาอีกโอ้โห
ดูหล่อเลย
กว่าจะได้แต่ละเมนูนี่ ยากนะครับผม คนไม่ทำไม่รู้หรอก คนมาถึงมันก็นั่งกินอย่างเงี้ยมันไม่รู้นะครับผม
ดูหล่อเลยอะ มันน่าอู้เลยอะ
แม่มันต้องมาช่วยกันกินไม่ช่วย
เอาเจ้ากันกินนะถูก
กันทำถึงจะรู้เนาะคุณผู้ชมทำไม่รอนี่แบบคนมาถึงก็นั่งกินไม่รู้ฮะ
น้ำจิ้มเผ็ดไหมเนี่ยพี่เกม
เผ็ดบอกเลยเผ็ดแซ่บ
โอ้ พริกเม็ดพริกลอยเลย
ใช่นะมาคุณผู้ชมไม่ได้กินนานครับผม
แซลมอนพันกุ้งครับ
กุ้งพันแซลมอนแซลมอนพันกุ้งนะครับผม
แซลมอนพันกุ้ง ลิ้นพัน
จุ่มซีฟู้ดคุณผู้ชมครับผมนี่
กินพริกไม่เยอะผม
จุ่มจนแบบ
ขอนิดเดียว
หลุดเลย
อุ้ย น้ำจิ้มเด็ดมากเลย หวานมันแบบลงตัวคุณผู้ชม
เด็ดคอยดูนะมันจะเป็นคนสะอึก
ไม่เท่าไหร่ก็
ฮะ
ไม่ต้องจิ้มเยอะไงจิ้มให้มันรู้รสก็พอแล้ว ผมถึงจิ้มน้อยเมื่อกี้
แซ่บก่อนไม่ได้กินเหมือน
น้ำจิ้มมาแซ่บเอา
นานมากคุณผู้ชมที่เราไม่ได้กินแซลมอนพันกุ้งนะครับผมหรือว่ากินแซลมอนคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ของทะเลแพงมาก
แพงมาก คือเป็นโรคซับจางกันแล้ว
ซับจางคุณผู้ชมไม่มีแล้วไม่มีซับที่ อันนี้แล้ว มาเด้อคุณผู้ชมกินด้วยกันครับผม
หวานมากเลย
ลืมซื้อผักสลัดอันนี้กรอบๆขึ้นมา
สลัดแก้วอ่ะ
แก้วผ่องอย่างก็
สลัดแก้วสลัดโล นี่
อันนี้มันขม
กินแบบคุ้มๆกินแต่แซลมอน
การให้กินไม่กินคุณผู้ชมเอาออก
สุดยอด มันมากเลย
พาดมาทางกรอบทางมันวะ
มันลงตัว
ใช่
แซลมอนก็มันคุณผู้ชมแล้วก็กุ้งมันหวาน
ว้าว
เข้ากับอากาศร้อนนี่นะ เป็นของแบบเนี้ย โดนมากเลย ผ่าน
เป็นได้น้ำจิ้มไหม
ก็อร่อยครับ
เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่ถ้าจิ้มเยอะ
จิ้มไม่เยอะดิ
<laughs> ผมพยายามจิ้มน้อยๆไม่เอา
จิ้มอย่างนี้จิ้มอย่างนี้โอ้โห
เดี๋ยวมันอึกอึกอึกแก
มันจะได้รสชาติในจิ้มน้อยเดียวอะ
อย่าลอกกันนะ
<laughs> ลองจิ้มมาเยอะ
พอแล้วคุณผู้ชมเอาแค่ที่เราไหวก็พอ เดี๋ยวไม่อยากฝืน <laughs> พริกมันอยู่ข้างล่างนะ
กระเทียมได้ก็หมด มันต้องมีกระเทียมโทนหรือว่ากระเทียมนี่เหมาะขนาด
ไม่มี
กระเทียมก็ไม่มีคุณผู้ชมมาถึงบ้านแล้วอะ จ้อยเลยไหม
เครื่องมันตกอยู่ข้างล่างเนี่ย ตรงบนสายมิ่งเลย
แล้วก็ เอาพริกขึ้นมาข้างบนอีก โคนพริกขึ้นมาข้างบนแหม
ไม่ได้พลิกขึ้นมาอย่างเดียวไงอย่างอื่นก็ขึ้นมาด้วย พวกน้ำอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมโคตรกว่าเดิมเลย จี๊ด นี่กินแบบหล่อๆแซลมอนอย่างเดียว
ทำไมเยอะจังอะแซลมอนอะ
<laughs> 2 ตัว
เหรอ
มาคุณผู้ชม
เพน้ำจิ้มละ
มาพี่เกมขอมาผมก็จัดให้สักคำหนึ่งแล้วกัน
แช่ให้มันสะดุ้ง
จิ๊ดจัดเวอร์
แช่ให้มันสะดุ้งน้ำจิ้มคุณผู้ชม มันจะสุกข้างนอก ข้างในมันจะนุ่ม
พริกกับมะนาวกัดนะ โอ้โหอายคำเดียวไปเลยอ่ะ ปล่อยมันหลุดไปเลยเดี๋ยวเรากินทีหลัง <laughs> กินกุ้งไปก่อนเดี๋ยวผมเมี้ยนแซลมอนเอง
มองหาไอ้ กุ้งไอ้กุลาดำไม่มีคุณผู้ชม ไม่มีใครมาเลยช่วงเนี้ย
บางคนต้องงงกุ้งกุลาดำมันคืออะไรมันก็คือกุ้งลายเสือที่ตัวเล็กคุณผู้ชม ใช่นั่นแหละ
มันหวาน มันอร่อยกว่ากุ้งอันนี้นะส่วนตัวผมว่า
มันหวานกว่าแล้วก็กรอบกว่ามีกลิ่นด้วยมีกลิ่นหอม
เนาะกรอบกว่า หอมๆนิดนึง
ส่วนกุ้งลายเสือที่มันตัวใหญ่เขาก็เรียกกุ้งลายเสือ
มันอะไรพวกนั้นแพงเลยนั่นน่ะ
ใช่ตัวเบลอ พี่เกมเคยซื้อมานี่ตัว2 นิ้วเนี่ย ใหญ่มาก
ว้าว คุณผู้ชม แซ่บขนาด
เด็ดลอง
ทั้งมันทั้งกรอบ
ผมรู้สึกว่า
ทั้งนุ่มละมุนอะไรในปาก
กินทีละอย่างดีกว่าเดี๋ยวหมดเร็ว
<laughs> เฮ้ยจะหมดแล้วนั่นน่ะ <laughs>
ได้ฟิน2ต่อ นี่เลย หวานเจี๊ยบ
แซลมอนเขาต้องก่อยเกี้ยวมันเหรอ
ไม่ต้องเคี้ยวก็ได้เอาลิ้นดูนๆเฉย
ผมเพียงแบบ
ถ้าคนกินไม่เป็นก็เอาใส่ปากแล้วก็กลืนเลย
ใครกินมาเป็น ใครจะกินไม่เป็น
นะ
นี่ไง
แบบ <laughs> ทำแบบทำเล่นแบบเหรอ
ก็อยากจะแบบได้รสชาติของแซลมอน อย่างเดียวเลยไง
อ๋อ
ลองคุณผู้ชม
น้ำจิ้มพี่เกม
เผ็ดยอมรับว่าเผ็ดจริงวันนี้ไอ้ผมซื้อน้ำจิ้มแบบขวดมาคุณผู้ชมเจ้าของที่เขาขายเขาบอกวันนี้โคตรเผ็ดเลยนะครับแล้ววันนี้ผมก็ซื้อพริกเขียวมาตำใส่อีก2ถุง เขาขายพริกแดงไงแล้วก็มาผสมกันทั้งแดงทั้งเขียวก็กลายเป็นแบบนี้คุณผู้ชมโคตรเผ็ด
ทำให้ ผมเกือบสะอึกได้อยู่ถ้าจิ้มเยอะ รู้ทันไงเห็นสีก็รู้แล้วเนี่ย
แล้วก็ได้เยอะเลยเราก็เก็บน้ำจิ้มไว้อีกหลายหลายมื้อ
ปั่นใส่ถ้วยแล้วก็เอาถุงครอบใส่ตู้เย็นไว้
แช่ต้องฟิตไว้ ที่จะทำ
หิวน้ำอ่ะ
ครั้งเดียว เอาให้หมด
<laughs> หิวน้ำ
พักก่อนพักยกก่อน
อากาศมันร้อนคุณผู้ชม นั่งอยู่สักแป๊บก็อยากกินน้ำเปล่าแล้ว
อยากกินน้ำตาไหม
บอก เธออกหักก็ได้กินน้ำตาแล้ว
โดนฟาดก็มีน้ำตาเหมือนกันแหละ
ไม่มีครับ
เอามาหน้ามึงมีรู้
แล้ว
มึงเป็นยัง
ซึ้งไงซึ้งไง
เหรอไม่เคยโดน
เคย
ไม่เคยโดนพี่ตี
ซึ้งไง
เนาะ
ฮะ
ยังไม่เคยโดนพี่ตีวันนั้นโดนซะ
ซึ้ง
วันหลังจะ ไม่กำปั้นนะวันหลังอ่ะ
โหดจังอ่ะ
<laughs> ไม่โหดไม่จำไงคุณผู้ชม
ธรรมดาวัยรุ่นหัวแข็งนี่แหละ
วัยรุ่นหัวแข็ง
ผมรู้พี่เกมก็เคยเป็นใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว ไม่เคยเป็นอย่างนี้
เมื่อเจีย
ไม่เคยไปถามยายเลยพี่ไม่เคย โดนยายสอนทีนึงจะจำแล้ว
นะแสดงว่าผมแข็งกว่า หัวแข็งกว่า
เอายังไงนะมึงมึน
มึนนี่แหละ
มึงมึนแบบเหมือนคนไม่สมประกอบคุณผู้ชมจริง้ๆบอกหูซ้ายทะลุหูขวาคุณผู้ชมไม่จำนะครับ
โอ นี่แรงไป ให้มึนรับได้แต่คนไม่สมประกอบอันนี้แปลก
เมื่อมันไม่สมประกอบอ่ะจริงๆมันไม่รับรู้อะไรที่เราสอนอ่ะ
ๆ <laughs> ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ผมก็งงอยู่สอนไม่รู้กี่รอบมันไม่จำ วันนั้นก็จัดไปซะสามฟาด ดูซิมันจะจำไหมต่อไปเนี้ย ถ้าบอกจำเขานี่ก็ ทุบอ่ะ มีอีกอะทุบ จำมาเลย ถ้ามีอีกนะโดนทุบไอ้วันก่อนใช้ไม้ขัดขลัดไอ้ฝาข้าวคุณผู้ชมไม้ไผ่ฝาต่อไปหางกระเบนที่อยู่ หน้าห้องอ่ะ
หางกระเบนเคยโดนจริงเคยโดน
เดี๋ยวจะโดน
แต่เป็นหางกระเบนที่มีหนามมันเจ็บมากเลยนะ
ไม่มีหนาม
ตีแล้วดึงปุ๊บโอ้โหแสบ
จะให้ลองเต็มที่เลย
ลบกะ
ลบหมดแล้ว
ลบทันเลยผมเร็ว กินดีกว่า <laughs> ลามไป
พูดแบบนี้ คิดว่าจะมีครั้งต่อไปให้หน้าเอา
ไม่มีหรอก
ให้น้องตัวหนึ่ง
ข้าวโพดอ่ะ
แบ่งคนละตัวเลยนี่
จิ้มให้มันไหม
ไม่ต้องจิ้ม
นิดนึง
อย่าไปจิ้มหมาจะกินน้ำจิ้มนะ
กินเห็นไหมล่ะน้ำลายติดมือแหม
มาคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งคนละตัวเลย คนละชิ้น
โอ้โหน้ำจิ้มสุดจริงอ่ะวันนี้
แป๊บเดียวหมดเลย น้องกินเร็วอ่ะคุณผู้ชม
เอาแย กกินแยกกิน ว่าเดี๋ยวผมนี่คงต้องกิน
ของมันล้ำอ่ะ
นั่นแหละที่จะพูด
<laughs> มาคุณผู้ชมหมดครับผม ขอมีน้อยเดียว วันนี้ ชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันแซลมอนแล้วก็กุ้งนะครับผมแซลมอนพันกุ้งน้ำจิ้มแบบแซ่บ
ยังไม่ทันได้อิ่มเลย เผ็ดก่อน
ๆนี่ ปั๊บ ลูกห้อง น่าสงสารเลยคุณผู้ชมชิ้นสุดท้ายแล้วทำไง
แล้วมันข้างนอก
โอเคให้มันเนี่ย
ไอ้แม่ผมกิน
ให้หมา
<laughs> นะ มันไม่เคี้ยวเลยอ่ะ
มันชอบของทะเลนะข้าวโพดอ่ะ
มันชอบทุกอย่างอ่ะ
ของทะเลนี่กุ้งนะคุณผู้ชมกุ้งนี่แบบชอบมาก
เห็นเอาอะไรให้กินกินหมดเลยอ่ะ
หมดแล้วลูกไม่มีแล้วพอแล้ว หมดแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินแซลมอนแล้วก็กุ้งแซลมอนพันกุ้งนะครับผมน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ <coughs> แป๊บเดียวหมด ของอร่อยอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผม สุดหล่อ และฟันหล่อในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
พรุ่งนี้นะครับผมก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ